สวัสดีครับวันนี้เขาต้องเสนอข่าวค้างขึ้นมาเนื่องจากว่ามีแผ่นดินไหวที่นานน้อยอีกหนึ่งครั้งนะครับ พอมาดูแผนที่นะครับ ความนะฮะตาราง ความกดอากาศเห็นว่านะครับความกดอากาศต่ำนะครับตั้งแต่ เปอร์เซียนะครับอาเปอร์เซียมาถึงอัฟกานิสถานมาอินเดียนะครับมาบังคลาเทศนะครับมาพม่าลาวไทยมาฮะ L L นี่คือต่ำ ความกดอากาศต่ำอุณหภูมิสูง นะครับก็คือความร้อนความร้อนความกดอากาศสูงอยู่ด้านบนไปเลยนะครับ อันนี้ถ้าถามว่าอินเดียนะครับเนปาลนี่อากาศก็ร้อนร้อนจัดมาถึงไทยนะครับยาวไปถึงนี่ครับ เกาหลีครับข้างบนจีนเกาหลี นะพอมีอากาศอุณหภูมิต่ำปั๊บอากาศมันต้องร้อนแต่อากาศที่เชียงรายก็ไม่ร้อนนะครับมาดูเมโทรเอิร์ธวันนี้ถ้าเวลาเที่ยงนะครับว่าไหนร้อนบ้าง จะเห็นว่าอินเดียจะร้อนจัดทั้งทวีปอินเดียเลยนะครับต้นทั้งประเทศอินเดียเลยประเทศไทยนะครับมีร้อนบางส่วน ถ้าเรามาใส่นะครับ เมฆเข้าไปว่ามีมากแต่เรานะครับกับมีเมฆปกคลุมนะครับตั้งแต่ภาคจีนหมดเลยนะครับจีน อุณหภูมิต่ำนะครับอุณหภูมิสูงความกดอากาศต่ำข้างบนความกดอากาศ สูงอุณหภูมิต่ำแต่นี่เมฆปกคลุมหมดเลยมาดูฝนครับเราเติมฝนที่ไหนจะมีฝนตกบ้าง พื้นที่สีฟ้าๆนะครับคือจะมีฝนตลอดเลย ท่านจะเห็นว่ากลับกันนะครับทางนี้ร้อน ความกดอากาศต่ำอุณหภูมิสูงถูกต้องแต่พอมาทางโซนประเทศไทยปั๊บเนี่ยความกดอากาศต่ำอุณหภูมิสูงกับไม่สูงที่แท้จริงมีเมฆปกคลุมมีฝนตกด้วย นะครับนี่คืออินเดียนี่คือมาที่พม่าอ่าวไทยฝนตกด้วย เมื่อเรามาใส่ กระแสลมเข้าไป นี่คือกระแสลมนะครับจะเห็นว่าลมร้อนพัดมานะครับจากอ่าวเปอร์เซียนะครับมาทางอินเดีย ที่มวลความเย็นนะครับจากน้ำก็จากอินเดียนะครับพัดขึ้นมาเข้าสู่ประเทศเราทำให้พม่าลาวไทยนะครับนะฮะจะมี ฝนตกชุกเลย ลองดูส่วนของโลกบ้างครับผม มาทางด้านที่ แอฟริกานะครับที่อาหรับก็มีฝนตกยิ่งมีความร้อนอยู่สูงอยู่ ข้างบนจะหนาวฝนอย่างเดียวเลย มาดูที่อเมริกา นะครับเห็นไหมครับว่าอเมริกาอยู่ในหนาวเย็นอยู่มีฝนตกอยู่พายุก่อตัวด้วยเหมือนกัน นี่พอมาดู ขั้วโลกเหนือนะครับผมขอเอา ลมออกเอาเมฆออกเอาฝนออก ตรงนี้ครับบ่งชัดว่าตรงนี้ครับที่ กรีนแลนด์นะครับมีอุณหภูมิสูงนะครับไม่หนาวเย็นนะครับอุณหภูมิสูงบริเวณนี้